มาแล้วครับขบวนตองห้านะฮะ มาซะเย็นเลยนะฮะ ตอนนี้นี่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะฮะ มาสิห้าโมงเย็นเลยนะฮะ ตอนแรกคิดว่าไม่มีด้วยนะฮะที่ไหนได้มีอยู่นะวันนี้ขบวนตองห้า ดูเหมือนไม่ได้ ซี เอส อาร์ แล้วก็ไม่ใช่ คิว เอส วาย นะครับ น่าจะเป็น จี เอ นะฮะ แต่เดี๋ยวมาคอยดูกันครับว่าจะได้หมายเลขอะไรนะฮะ กว่าจะไปถึงหนองคายก็น่าจะราวๆสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆแล้วฮะ จี เอ นะครับ จี เอ สี่ห้าห้าห้า นะฮะทำขบวนตองห้านะฮะเข้ากับขบวนนะฮะ <laughs> มาซะเย็นเลยนะฮะวันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะกลับ เร็วหรือเปล่าถ้ากลับเร็วนี่ ถ้ากลับ สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ก็ถือว่าเครื่องน่าจะไม่ได้ดับนะ <laughs> เดี๋ยวมาคอยดูกันนะว่าจะกลับตอนไหนนะครับ